สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะมาแสดงให้เห็นถึงพลังของคลิปสั้นหรือ YouTube Shorts ในการเพิ่มคนติดตาม คลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างของช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งที่ผมทำแล้วก็เพิ่งทำได้ไม่ ไม่ถึงสองสัปดาห์ ก็ลองลงคลิปสั้นดู ก็มีคนติดตามจากตอนแรกก็ไม่ถึงสิบคน ภายในระยะเวลาสองสัปดาห์ แทบจะทำ YouTube เอ่อ YouTube Short ลงอย่างเดียวก็มีคนติดตามเพิ่มมาตอนนี้สามสิบสี่คน ก็จะเห็นได้ว่าพลังของ YouTube Short เนี่ยบางบางคลิปลงไปได้สองวัน คนก็จะเข้ามาดูคลิปนั้นประมาณ สองพัน ประมาณพันหนึ่งประมาณหลายร้อย ซึ่งปกติถ้าไม่ได้เป็นคลิป short ก็ ก็คงไม่ได้มีคนติดตามเยอะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า YouTube Shorts หรือคลิปที่ถ่ายมาไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วอัปโหลดขึ้นไป ก็สามารถช่วยเพิ่มยอดจำนวนคนติดตามได้จริงครับ ผมลองมาแล้วครับ ได้ผลจริงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ